ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสวย น้องอลิน ลูกสาวโอปอ หมอโอ๊ค ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดง พิธีกรมากความสามารถที่นับวันก็ยิ่งสวยมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับโอปอ ปณิสรา น่ารักสดใสทั้งครอบครัวเลยจริงๆ สำหรับครอบครัวของโอปอ ปณิสรา กับสามีหมอโอ๊คสมิธ และลูกๆฝาแฝดอย่างน้องอลิน น้องอลัน โดยแฟนคลับจะได้เห็นความน่ารักสดใสของบ้านนี้ออกมาบ่อยๆ เพราะว่าชอบทำกิจกรรมร่วมกันมากๆ ซึ่งถ้าหากว่ามีเวลาว่างโอปอกับหมอโอ๊คก็จะพาลูกๆไปเที่ยวทัศนศึกษานอกบ้าน เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ซึ่งบ้านนี้ก็ต้องบอกเลยว่า คุณพ่อกับคุณแม่มีหลักการเลี้ยงดูการสอนที่ดีมากๆ ทำให้เด็กๆทั้งสองคนนั้นเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆเลย ช่างพูดช่างเจรจาสุดๆ สุภาพเรียบร้อย ที่สำคัญสองพี่น้องรักกันมากๆ แล้วที่หลายคนเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือความน่ารักสดใสของน้องอลิน เพราะว่ายิ่งนับวันก็ยิ่งสวยออร่า ปัจจุบันน้องอลินอายุเจ็ดขวบ เริ่มโตมากขึ้นแล้ว แถมยังมีความเหมือนกับคุณแม่มากๆอีกด้วย พูดเก่งมากๆ น้องอลินเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกมากๆ แถมยังได้ความสวยมาจากคุณแม่แบบเต็มๆเลย หน้าตาจิ้มลิ้ม น่าเอ็นดูมากๆ อย่างเมื่อไม่นานมานี้บ้านนี้เขาก็พากันไปฉลองวันคล้ายวันเกิดของพ่อโอ๊ค งานนี้ก็เลยได้เห็นโมเมนต์ของสี่คนพ่อแม่ลูก บอกเลยว่าหน้าตาดียกบ้าน โดยเฉพาะทางด้านของสาวๆของบ้านนี้ บอกเลยว่าน้องอลินและแม่โอปอสวยแพ็คคู่ ฉายแววสวยตั้งแต่เด็กแบบนี้สงสัยว่างานนี้พ่อโอ๊คคงจะต้องเตรียมตัวไว้หนวดซะแล้ว รับรองว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้งแน่นอน